สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนสวยๆพี่น้อง
มื้อนี้
พี่น้อง
สวยๆว่าซั้นค่ำๆแลงๆได้ใบหยังคือเป็นใบจั่งซั้น
พี่น้องว่าหยังครับเนี่ย
อืมเดี๋ยวเด้อบาดพี่น้อง
ใบงามงาม
เอาใบคือใบหูอยู่ตั่วล่ะเนาะ เพิ่นว่าเคียหยัง
อันนี้พ่อปอมว่าหมาน้อย
เคียหมาน้อยว่าซั้น
เพื่อหมาน้อยที่มาเพิ่นสิมาคั่น
เพิ่นว่านะ
สิมาลาบหมาน้อยว่าซั่น
ลาบหมาน้อยพะนะเพิ่นว่า <laughs>
เนาะพ่อปอมว่าลาบหมาน้อย
บ่เคยกินจักเที่ยเดะพี่น้อง
ครับผม อันนี้ผม อันนี้พ่อปอมบอกมาว่าใส่เด้อ
เออ
มี
จ้ะ
ตะไคร้มีพริก มีหอม แล้วก็มีมะเขือคืนพี่น้อง
จ้ะ
ถ้าได้มะเขือคืนแฮ่งดีเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อันนี้มะคืนอยู่แต่มันบ่แม่นคืนแบบ
คืนบ่เต็มร้อย
ธรรมชาติ อันนี้หอมแดง
จ้ะ
อันนี้เฮาสิหั่นเป็นฝอยๆเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ฝอยๆแล้วแต่ว่าเฮาสิคั่นนี่ก่อน คั่นเสร็จแล้วเฮาสิเอาปลา เฮาสิใส่ปลานำจักสองตัวสามตัวล่ะเฮ็ดเป็นป่นใส่เพิ่นปุ๊บ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เอามาผสมกับหมาน้อย หมาน้อยเฮาสิคั่น
อัน
คั่นคือจั่งยานางนี่พี่น้อง
จ้ะ อันนี้
เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง
เอาเอา เออ เว้าความแม่นมันใส่น้ำย่านางนำเดะแม่นบ่
จักแล้ว
แม่น
บ่ได้ใส่หยังยานางเด้มันสิเขียวเองเด้
แม่นบ่ ติ <laughs> อันนี้ปลาเราสิต้ม
อันนี้ปลา
ต้มส้ม
กาครับพี่น้องที่ผมไปซิดมาไว้ได้ละเอามาเฮาสิเข้าช่องฟิตเข้าช่องฟิตไว้
จ้ะ
สิต้มต้มยำต้มส้มมีมะขามมีตะไคร้ตะข่าแล้วก็ผักกะแยงพี่น้องผักกะแยงโคก
หอมหอม
ใบกะเพราเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องเทศมาลงนี่ก่อนพี่น้อง
จ้ะ โอ้ อืม
ปลาตัวใหญ่เท่านี้แหม
ตัว ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่ๆเลย
พี่น้อง ต้มส้มปลาก่าจ้า อืม
น้องมาแล้ว
โอ้ น้ำขาวจั๊วดั๊วเป็นตาแซ่บคักเด้อ
ใส่ใส่มะขามเอ้อมะขามนี่น้ำขาวเนาะ
ป๊าด สิบ่ส้มปี๊ดเลยบ่
บ่ได้แม่
อั่น น้ำขาวขาว
ใส่นิดเดียวนี้บ่ได้ใส่หลายเด้อมะขามเด้อถ้ามะขามส้มก็ซอยบ่ได้เด้อพี่น้อง
ติ <laughs>
เออ
บ่ทันได้เคยเฮ็ดกินจักเที่ยขามอันนี้
แม่น
น้ำขาวขาวจั่งซี้ย้านอยู่แหล้ว
ลุ้นว่าส้มบ่ส้มพี่น้อง
อะ เป็นจั่งใด ส้มบ่
บ่ซื่อเลย สงสัยเขาเอามะขามหวานมาขาย
<laughs> คือว่าจั่งซั้น <laughs> ใส่ขามหวานแต่คันบักขามหวานจั่งสิแซ่บ มันสิส้มส้มหวานหวานแหม
บ่แม่
มันเป็นจั่งใด
สิได้บีบบักนาวใส่พี่น้อง
<laughs> ฮ้วย ผู้ใดมาสั่งคือบักขามหวานมาขายติ
อีหลี
อืม พี่น้อง
เดี๋ยวจั่ง เดี๋ยวแม่ทองสิซิม เดี๋ยวสิได้บีบบักนาวใส่ดอกพี่น้องผมว่า
จ้ะ พี่น้อง บัดนี้ได้คั้นแล้วเด้อจ้า คั้นหมาน้อย เป็นจั่งใดคั้นหมาน้อย เบิ่งกันน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด ได้ยินแต่เพิ่นว่าเดะ
เพิ่นว่า พ่อปอมว่าให้คั้นแบบย่านางว่าซั้น
คั้นแบบย่านางว่าติ <laughs> พอบ่พอ
ชิมมันกัน
พอสุกน้ำส่ำใด
เออส่ำนั้นล่ะส่ำนั้น
ชิมมันกัน
ส่ำนั้นล่ะว่าติ
มีหยัง ที่เหนียว
ลงไป
ซิมต้มปลา
แซ่บแล้วแต่กินก็แซ่บ มีคันจั่งซั้นแล้วกัน
คั้นเอาร้อนร้อนเลยติ
เนี่ย น้ำจะเป็นยางเลย
ฮ้าย ว่าคั้นแบบย่านางก็สิบ่สุดอันเดียวกันนั่นบ่เนาะ
เนี่ย น้ำเป็นยางแล้วก็เอาปั่นเงี้ยวเอาเงี้ยวมันออกแล้วก็ปรุงเลยดิ
เออ
เราบ่กรองบ่
ก็กรองล่ะ
ว่ากินเด้อมันเป็นโตก่อนเด้อ
อุ๊ย เห็นว่าก็บ่เป็นไวปานใดดอก <chuckles>
เดี๋ยวของยังยัน
ตัวน่ะแซ่บก็พวกนึงว่าให้เป็นตัวจั่งกิน
ส่วนมากเขา เขากินเป็นตัวเดะเนาะ อันนี้เนาะ
นี่มันเป็นยาเย็นเด้อนี่
ว่าเพิ่นพวกนึงว่าปลากินใหญ่เป็นตัวพวกนึงอันเป็นตัวแล้วมันสิเป็น
พอสิกินอยู่ยาเย็นท้อง
หือ จับ
คือวุ้นนี่แหม
เป็นวุ้นน่ะนะ
มันสิเป็นตอนไปตอนมันบัดนี้น้ำมันมาดีเป็นใสๆที่บัดนี้มันบ่ขุ่นที่บัดสุดใจเฮาน้ำมันก็บ่เข้ากันเดะมันไปอยู่ตัวตอนนั้นเบิดความนัว อ้าปลาแยงโคก โอ้ปากกาใหญ่ตัวนี้ โอ้กลิ่นหอมแล้ว แซ่บอยู่ดอก
แซ่บจังเลย
แซ่บแซ่บ โอ้ สมพอดีเลย
ส้มพอดีติ
ฝีมือเนาะจั่งซั้นเอื้อยก็มักอยู่เดะว่าแต่เขาใหญ่เฮ็ดแนวกิน
เปิดกล้องไว้อยู่
ติ
น้ำแล้วก็ปรุงเลยกินได้เลยตัวนี้อืม ที่กี้ก็พอแต่พี่อ้ายข้อยละว่าย่องสู่กิน
เรา
ผู้ใด
เรา เราปรุงป่นเลยติแม่นบ่เราปรุงป่นแล้วจั่งเอา
มันย่องง่ายกว่าย่านางอยู่ไปเจอ
ของคนเทใส่อั่น
ลงคนติ เออ
ข้อยเดาเดะ
เทใส่แบบ
เดี๋ยวเฮ็ดเราเฮ็ดแบบป่น
เผานั่นล่ะ
เออๆ
นะก่อนเราจั่งเอาลงแหม
คันว่าแบบเฮ็ดแบบเผา
เออ เราป่น เราปรุงป่นก่อนแม่นบ่
ถ้าตำมาก่อนบ่
แม่ปรุงแบบป่นเราจั่งเอาลงคนใส่กัน้
โอ
มันบ่เฮ็ด ตีพี่อ้ายข่อยเฮ็ดเลาเฮ็ดดีดี
เอากินดีเนาะ
แม่น
<laughs>
เอาก็ตายไปเถอะนะเพื่อน
มาอยู่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่นี่เลากินเลาเฮ็ดดีดี
อา
บักเขือพวงบักเขือหยังเลาขนลงใส่
เครื่องเทศเยอะๆจั่งซั้นเป็นตาแซ่บ
อืมเพิ่นได้ใส่บักเขือพวงนี่แหมเรา
จั่งซี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง
เออ
เอาหน่วยลงใส่เลยแหม สดกินพร้อมกันเลย
คันน้ำน้อยเราก็เพิ่มอีกเป็นตาน้อยบ่สุดใจนั่นคิดว่า
มันน้อยดอกส่ำนั้นล่ะพอดี
หลายแล้วแหม
สิกินบ่เบิดเนาะ เป็นโต เป็นโตแล่นของย่องออกจากหม้อบ่ไหวเดะ
มันยองง่ายก็อย่านางอยู่เพราะมันใบนิ่มใบอ่อนต่อกัน
มันใบอ่อนอืม ใบอ่อน
แม่น
แม่น
เอ้า ได้แล้วล่ะ คั้นง่ายกว่าย่านางหลายเด้อพี่น้อง
ใบมันอ่อน
อืม
โอ้ บ่แม่นเบิดซุอันเลยติหนิ เบิดซุหม้องซุ
แม่น
นั่นเลยติ
ใบมัน
ใบเป็นด่างเบิดแล้วตั่วนั่น
ใบมันคั้นง่ายพี่น้อง
พี่น้องสิได้กรองออกจาก อืม น้ำสิเป็นวุ้นแล้วตั่น
ผมว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่กรองบ่ได้ดอกพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด
มันก็สิกินเทิงจั่งซี้มันเพราะว่า
อืม
แม่นบ่
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเป็น เป็นวุ้นเลย เพิ่นบ่คือย่านางเดะพี่น้อง
บ่แม่นเราใส่น้ำน้อยโพดบ่ รึจั่งใด
เอาอีกว่า
เอา สิเอามันอยู่
บ่ไปเล่นทางคนเนาะ
ปั้นเอา ปั้นเอา เอาร้อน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 ก็ได้
กรองบ่ได้พี่น้อง
เออแค่รถ เออมันบ่กองดอกมันกินจังซี่เลย
แม่น
อืม
แม่นบ่
แม่น
ผมเข้าใจแล้วล่ะ เพราะว่านี่เห็นบ่
<laughs> โอ้มันอัด
อืม
เพิ่น
รู
บ่ เพิ่นอันนี้เลย
โอ้ เพิ่นจับตัวเลย
จับตัวแล้วใบเพิ่นก็สิเป็นจั่งซั้นไปเลย พอแล้ว
อืม
อืม พี่น้อง ปรุง แหม ยายมุ้ย
ว่ามา
อิหยังดอก
ว่ามา
ไหวเดะ
เครื่องเทศเราก็ครบหมดแล้วล่ะ
ครบแล้ว
นี่ ใส่พริกป่นก่อนนิดหนึ่ง เพราะว่าเรามีพริกสดอยู่แล้ว
จ้ะ
เติมสีเพิ่นก่อนนิดหนึ่ง
เป็นสีสัน
ครับ ขาดบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นสิสร้างสีสันพี่น้อง นี่ พี่แก๊ก โอ้ ช่วงนี้พี่แก๊กออกงานคุมื้อ บ่อย เริ่ม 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 เริ่มเข้า เริ่มเปรี้ยง เริ่มหนักอีกแล้วพี่แก๊ก เกลือ
ฟังข้อความมามื้อสองมื้อก็ว่าฝนสิตกใหญ่แล้วว่ะ <laughs>
พยากรณ์อากาศ
เพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นนอนเบิ่งแต่โทรทัศน์
เบิ่งเด้อพี่น้องบ้านพี่น้องปรุงแบบนี้บ่
ใส่อยู่ ใส่ข้าวคั่วนำคือสิหอม อืม พี่น้องเป็นโตเลย <laughs>
เพิ่นว่า เพิ่นว่า ให้ปรุงคือลาบว่าซั้น
เออ พี่น้องเฮ็ดหมาน้อยจ้า
พี่ต้นเคยกินบ่น้อพี่ต้น มาเลยพี่ต้นพี่เอ็ม ที่ทุกท่านเลยครับ
บ่เคยดอกก็สินั่นก็สิแม่นพ่อใหญ่นิดพ่อใหญ่ขวัญกับแม่นิดเท่านั้นล่ะ
พี่ทวีเคยกินบ่ดอก พี่น้อยเคยกินบ่น้อพี่น้อยนี่
เคย
จักละเพิ่นคนโคราช อาจสิว่าแม่นหยังล่ะบ่สิว่าล่ะ
เออ
แม่นหยังล่ะ เบิ่งคักๆมันเขาเจ้าก็สิ ใส่เครื่องเทศแบบลาบเทาเนาะ
อืม
เฮ็ดแบบลาบเทาเลยเบิ่งคักๆพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินมาเด้อตักช้อนมาท่าเลยพี่น้องเอาซิมเลยพี่น้อง
เออ อ่ะซิมซิมกันน่ะซิมกันน่ะ แม่หมุยเร็วๆมาซิม
ยาเย็น เพิ่นว่าเป็นยาเย็นว่าซั่น
ยาเย็นเลยก็สิเย็นท้องวาบๆเลย <laughs> ไปสุกมาซิม เป็นได
โอเคพี่น้อง จบเลย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นเป็นยาเย็นผมว่า แซ่บกว่าลาบเทา
อืม
ตัวนี้ พี่น้อง แซ่บกว่าเทาเลยแซ่บกว่าลาบเทา
อ่ะเดี๋ยวหาผ้าขาวสู้กินจ้า
ห่วง
พี่น้อง
บ่เคยเห็นหน้าแต่ว่าสุดใจว่าเคย
หมาน้อย
พี่น้อง หมาน้อยจ้ะ โอ้ เอาสั่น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 เต็มถาดนั่นเอามาตัดเป็นวุ้นพอดี <laughs>
นี่
อ่ะพอสุก
ครับผม
เทเทต้มปลา
ใส่จานเลยบ่
ก็ต้องเฮ็ดไว้ก่อนเราต้องเฮ็ดไว้ก่อนเราสิต้มปลาเดะบัดนี้ปกติมัน มันสิเป็นแผ่นเลย
ต้มปลาเด้อครับพี่น้อง อือ
โอ้ยน้ำหมอกนัวเลยพอสุก อืม
โอ้ตับกะหลาย
โอ้ พี่น้อง อันนี้ต้มส้ม
ตับเด้อครับนี่เด้อบ่แม่นบักขามเด้อเบิ่งดีๆ
ต้มส้มปลากาจ้ะแกงส้มปลากา อันนี้ยองหมาน้อยจ้ะคั่นปลาคั่นหมาน้อยจ้ะพี่น้อง อ่ะมาเด้อกินข้าวนำกัน ซิมเบิ่งกันนะพ่อใหญ่ เป็นจั่งใด
ขยี้หมาน้อย
อื ม
นี่กว่า
สดเต็มคำเลยพ่อใหญ่
แซ่บบ่
มันก็แซ่บเด้อ
พอสุก หยับมานั่งเลาะพ่อใหญ่ปอมพี้ก็ได้
เอาเฮ็ดใจทางนี้
เออ เจ้านั่งกลางเลย
เว้ย
เออ
อืม
ใต้ตำกันไหม
เอาซ้ายกับซ้ายซ้าย คือเก่าแล้วพ่อ
<laughs>
คือใจกับซ้าย
เออ เอาเลย เออ เป็นจั่งใด นี่พ่อใหญ่กองข้าว อืม
อันนี้สุกยามาทำไม
เออ หยับเข้าใกล้ใกล้กัน
เอออืม ใช่
อา
เปิดส้มกิน
เอา ใส่ล่ะบักพริกดิบน่ะ
มึงอะกินอยู่หันไปเอาเลยมัน แซ่บเด้อ
มาเด้อครับพี่น้องมาเนี่ย
มันสิบ่กินเผ็ดคือเก่านี่
เขากินน้ำกันเริ่มมาเนี่ย แกง หมาหน่อยพุ่นนะ
ถ้ากินแล้วมันสิเป็นโตโตนตรงนี้ก่อนเด้
หมาน้อยพะนะ
ปกติแล้วเขาเจ้าก็ให้มันเป็นโตล่ะ
พวกหนึ่งมาเป็นโตพวกหนึ่งก็บ่มาเป็นโตครับเพราะว่ามัน
หมาน้อย
กินได้หลายอย่างหั่น
ภาษาไทยก็เอิ้นใบเถาวัลย์นี่หยังบุ
เป็นยาอีกซ้ำเด้
ฮู้กัน
มีภาษาไทยภาษาลาวบ่
ภาษาไทยเขาก็สิว่าอยู่ดอก
มันไปทางที่
แต่ว่าผมคนไทยมันก็บ่รู้เลย
บ่รู้
<laughs> นอกจากเอิ้นเบิ่งในสมุนไพรไทย
เพิ่นว่ามันเป็นยาเย็นว่าติพ่อใหญ่
แม่น แต่คนไทยเพิ่นสิบ่ขาย
แล้วมันจะเป็นยาหยังแล้ว
คน
ยินแต่เป็นว่าเพิ่นคั้นกินมาสิไหม
ถ้า ถ้าคนอีสานไปอยู่ทางไทยก็ ก็สิรู้ดอกเขาเจ้า รู้จัก <laughs> เขาเจ้าเคยกินเนาะ
ธรรมดา มันเกิดอยู่น้ำโคกน้ำป่าเนี่ย
เนี่ยหาหยาเรื่องเนี่ยปลูกน้ำบ้าน
อืมเพิ่นเลยเอามาปลูก
ของบ้านแบบ ไปเก็บก็ต้องขอกันเด้บ่ขอบ่ได้เด้
เออ
เพราะเป็นหลักเด้อ
ซุมื้อนี้คันบ่ปลูกบ่ได้กินเดะพ่อใหญ่ หยังก็ดาย
อืม
เชื่อบ่หมาน้อยนี่ผมยังเข้าใจว่าเป็นเครือต้นหมาอยู่
บ่ปลูกบ่ได้กินเด้อ อืม
อืม
บ่ปลูกบ่ได้กินเด้อยู่บ้านเขาเจ้า ขอดูก็บ่อยากให้เด้มันสิกลับ
อืม
ว้าย
ว่าโคกเห็ดพุ่น
แล้วแต่ใบเด้ เอาตั้งแต่ก็อย่านั่งมาเลยเด้
เอาไปเจ็บเห็นสิมัน มันนี่ขึ้นเป็นเชื้ออยู่ดอก
อ้าย
ไปกินไม้ใหญ่พุ่นเด้อค่ะ
อืมมา
ไปกินหมาใหญ่ <laughs> มานั่งทางพี้ก็ได้
โอ้ยมาหน่อยไปกินไม้ใหญ่
ทางพ่อใหญ่ป้อมก็ได้ จั่งสิถึงหมาใหญ่
นี่ใครไปตักเอาเพิ่นสิก็ได้ดอก
อืมแบ่งเอาก็ได้
เออ
เอาตักใส่ถ้วย
แซ่บนี่แซ่บ
โอ้ห้องผู้ละถ้วยเจ้าถ้วยใหญ่สักกว่าถ้วยน้อย
อย่าย้านเด้อ ไปตลาดดู๋ดู๋บ่เห็นเดะ ฮวก็เห็นมื้อนี้เดะ
เนาะ โอ้ยหลายแถวพริก พอแล้ว
แต่ว่าเทามื้อนี้บ่เห็น
เขามาขายมีคนปลูกเป็นเนาะอยู่บ้าน
เทาคือสิดับแล้วล่ะ บ่เห็น
เนี่ยเนี่ยสุกแล้วปลูกไว้อยู่ข้างน้อยเด้
ตายแล้ว
บ่ตายก็เห็นอยู่
นี่อยู่บ้านเขามีอนุญาตลงมือเนาะก็ผมมือเนาะ
แม่นบ่ข้อยเหลียวหาคือบ่เห็น
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
งามงาม
ลาบหมาใหญ่คนหมาน้อย
มาตัดเชือกเก่ามันออกแล้วมัดไว้มันขึ้น
ติ
เออสุกกันเนาะ
อืมแล้วต้มปลาคากินมันแข็ง
อือฮึ
เป็นจั่งใดแม่มุ้ย
แบบนึงอะอยากไปออกกัน
เป็นครั้งแรกในชีวิตเดะ
ทั้งเขียวทั้งแดง
กินดูตั้งแต่น้อยตั้งแต่น้อยเป็นเด็กน้อยพุ่น
มันบ่ค่อยมีเนาะ มันก็บ่ได้กิน
เพิ่นมักแบบน้ำจางล่างในบ้านตัวข่อยแหม
ผมว่าแถวนี้ผมเคยเห็นอย่างเงี้ยผมไปหาเซเว่นเห็นเห็นเที่ยนี่
อืมคนละเพียดิ
คนละเที่ยเดะ
บ่บ่บ่แม่นเด้เพี้ยน่ะเพี้ยตายเบี้ยเด้น่ะ
<laughs>
บ่
อ้อ หมาน้อยคน
อย่ามา
แค่ไข่คายกันก็มีที่ใจ
พ้อหมาน้อย <laughs> เอาหมาใหญ่มาให้กันกิน
ไข่คายแบบนี้ก็มี
<laughs>
แค่มาหน่อยเดี๋ยวมันไปขนๆนิดนึง
อืมจะเคี่ยวหางหนูน่ะ
เออแม่น
อืม
ดึกยองไว้บ่ไหวดิ
<laughs> ญ้องแล้วมันคือบ่เป็นโตว่าติ
ต้นเมสูงไปเบิ่งมันยังผู้ใดบ่เคยเห็น ใบบางๆเป็นขน
แม่
อืม
เป็นขาวๆ
เขาบอกมาปลูกไว้นี่นะ
มันท่านพออีหละมัน
อ่ะครับกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาก็ พักผ่อนกะยาซะเกินละ เอามื้ออื่นเช้าจังว่ากันเฮ้ยฝนสิตกค่ำทบูก็เจ้าบอกว่าตกเด้
แม่น
เออ
เนี่ย
ว่า มื้ออื่นมันก็สิสิ้นเดือนพอดีบ่แม่นบ่
นะ
สิ้นมื้อนี้ล่ะพ่อใหญ่
ต้นเดือน
สิ้นแล้วดิเนี่ยสิ้นเดือนแล้วดิ
เจ้าว่ามื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นมื้อ
มื้ออื่น
สองสามมื้อนี่ล่ะพะนะว่า
อืม
มื้ออื่นเดือนใหม่แล้วดิ
ฝนสิมา
อืม
มาหนักเลยเพราะว่ามาแล้วก็คือคือสิจบเลย ก็คือสิเอาลมหนาวเข้าความเลย
อืม
มาโลดผมติดเตาน้ำร้อนไว้เตรียมเฮียนอยู่นี่
<laughs>
มามามาถอบเขาดิ
อืม
มาล้มเขาคนก็บอกว่า
หนาวหนาวอาบน้ำพี่น้ำเด้อพอ
เออ มาเลย <laughs>
ต้มอาบเอาแล้วตะกี้
อืม
บนกล้วยถ้วยปันกล้วยจะต้มแล้ว
แต่ว่ายายมื้อกับยายสุกอะอาบน้ำก่อนจั่งกลับบ้าน
แม่น
อืม
ครับ ผมก็ บ่มักน้ำอยู่แล้วล่ะหนาวบ่หนาวผมบ่อาบได้มื้อสิบ่อาบอะ <laughs> ผู้ใดอยากอาบก็อาบตัวเนาะ
ลูกว่าติด ยะ น้ำอุ่นให้แล้ว อีพ่ออาบน้ำจักเที่ยบ่ บ่เอ้ย พะนะ <laughs>
ไปหลับไปนอนเด้อพี่น้องมื้อนี้
ขนาดมีน้ำอุ่นอยู่นั่นแม่นว่า
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งทุกผู้ทุกคนล่ะครับมื้อนี้ก็ได้แม่พรเป็นไดน้ออยู่ดีสำบายบ่เนาะทั้งมวยแน่นมื้อนั้นก็ได้ อยู่ดีสำบายกันหมดนั่นล่ะ ผมก็คือกันล่ะบ่ทันได้ แข็งแรงบ่ได้อยู่หาอยู่หากินก็บ่ทันได้คล่องแคล่วหรอกครับมีสุดใจมีพอสุขแม่มุย มุยท้องนี่ล่ะก็ไป แค้นไปซะก่อน แต่ผมแม่นว่าผมได้เศร้าหรอกผมก็อยู่จั่งซี้ล่ะผมบ่ไปลังไอ้เจ้ามันก็บ่ไปนอนเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะ
อืม
ครับมื้อนี้ผมก็สิลาพี่ลาน้องกันเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ